อุบลราชธานีค่ะพร้อมส่งต่อความหวังยโสธรค่ะพร้อมส่งต่อความหวัง
ร้อยเอ็ด
พร้อมส่งต่อความหวัง
สุรินทร์เหลาพร้อมส่งต่อความหวังแล้วตัว
สุโขทัยพร้อมส่งต่อความหวังค่ะ
อุทัยธานีพร้อมส่งต่อความหวังแล้วค่ะ
ลำปาง
พร้อมส่งต่อความหวังเจ้า
สมุทรปราการพร้อมส่งต่อความหวังแล้วค่ะ
ปราจีนพร้อมส่งความหวังแล้วค่ะหนองบัวลำพูพร้อมส่งต่อความหวังค่ะ
พิษณุโลก
ส่งต่อความหวังค่ะ
อ่างทองพร้อมส่งต่อความหวังค่ะ
สุพรรณบุรีพร้อมส่งต่อความหวัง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 
สงขลา
พร้อมส่งต่อความหวังค่ะ
ถึงคุณแล้วค่ะ
พิจิตรพร้อมส่งต่อความหวังแล้วครับ
ตากพร้อมส่งต่อความหวังค่ะชัยภูมิพร้อมส่งต่อความหวังค่ะ
อุตรดิตถ์พร้อมส่งต่อความหวังครับ
ระนองพร้อมส่งต่อความหวังแล้วพบกันครับ
อยุธยาเมืองเก่าพร้อมส่งต่อความหวังค่ะ
นครศรีธรรมราชส่งต่อความหวัง
ยะลาพร้อมส่งต่อความหวังค่ะ สกลนครพร้อมส่งต่อความหวังจ้า น่านพร้อมส่งต่อความหวังแล้ว
เจ้า ปัตตานีพร้อมส่งต่อความหวัง
พะเยานะเจ้าพร้อมส่งต่อความหวังเจ้า
พังงาพร้อมส่งต่อความหวังค่ะ
กรุงเทพมหานครพร้อมส่งต่อความหวังแล้วค่ะตราดพร้อมส่งต่อความหวังแล้วค่ะแม่ฮ่องสอนพร้อมส่งต่อความหวังแล้วเจ้า
ลุยเจียงใหม่
พร้อมส่งต่อความหวังเจ้า
พวกเรานนทบุรีส่งต่อความหวัง
เชียงรายพร้อมส่งต่อความหวังแล้วค่ะ
ระยองพร้อมส่งต่อความหวังแล้วเฮ้
ปทุมธานีพร้อมส่งต่อความหวัง
ศรีสะเกษพร้อมส่งต่อความหวังเด้อค่ะเด้อ
มุกดาหารพร้อมสู่ต่อความหวังเด้อ